ถ้าดูจาก Exoplanet นะครับที่ค้นพบอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่า คือเรา อยู่โลกเราที่ถืออยู่ใน Goldilocks Zone ถูกไหมครับ Goldilocks Zone ก็คือไม่ร้อนไปไม่หนาวไปมีทุกอย่างเพียงพอใช่ไหมครับ เนาะ
ตอนนี้ร้อน
คือการ ที่เราเป็นสิ่งมีชีวิต โอ้ยนี่ถือว่าไม่ร้อนนะครับถ้าร้อนนี่คือต้องแบบ7-8,000 เคลวินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถึงจะร้อนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ต้องตอบอย่างนี้ครับ คือการที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตสามมิติเนาะหมายถึงว่าเรามีกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับมีมวลแบบที่เราเห็นอยู่อย่างนี้ได้เนี่ยครับ แล้วก็รักษาสภาพอย่างนี้ได้เนี่ย ต้องอาศัยจังหวะเวลาจังหวะมากๆเลยนะครับ เอาง่ายๆ เรามีธาตุอะไรบ้างที่อยู่ในร่างกายเราอะครับลองยกตัวอย่างได้ไหม
ธาตุเหล็ก
เรามีเหล็กใช่ไหมครับเหล็กมาจากไหนอะครับ
เหล็กมาจากเลือด
นะเหล็กหมายถึงว่า
ไม่เอาจริงๆ
ไปข้างนอก
ธาตุเหล็กมายังไงอะครับ จากบิ๊กแบงแล้วอะ ธาตุเหล็กจริงๆแล้วมันมาจากดาวฤกษ์ใช่ไหมครับ คือถ้าไม่มี ดาวฤกษ์มาก่อนใช่ไหมครับก็ไม่มีธาตุเหล็กใช่ไหมครับ สมมติว่าจากบิ๊กแบงเนี่ยใช่ไหมถ้ามันเกิดเป็น nucleogenesis เนี่ยมันก็จะได้แค่ฮีเลียม จากไฮโดรเจนใช่ไหมครับแล้วมันจากควาร์กกลูออนพลาสมาใช่ไหม กลายเป็นไฮโดรเจนกลายเป็นฮีเลียมได้แค่นี้แหละครับเนาะ อาจจะได้ลิเธียมนิดหน่อย ถ้าต้องการธาตุหนักใช่ไหมครับมันก็ต้องไปสร้างในดาวฤกษ์ใช่ไหมครับ ก็จากฮีเลียมก็อาจจะกลายเป็นคาร์บอนอะไรแบบนี้นะ แต่สิ่งที่มันเกิดธาตุเหล็กนะครับ มันก็ต้องเกิดการตัวของดาวใช่ไหมครับ จนกระทั่งเกิดเป็นเหล็กขึ้นมาแล้วเกิดเป็นซูเปอร์โนวามันถึงจะกระจายเหล็กนั้นนะออกไปใน อวกาศรอบๆใช่ไหม
อืม
อันนี้เหล็กตัวเดียวนะครับแค่เหล็กนี่ก็ยุ่งแล้วนะครับแต่จริงๆเรายังมีธาตุหนักกว่าเหล็กอีกในร่างกายเราใช่ไหมครับ ใช่ไหมเรายังมีพวกโคบอลต์มีพวกอะไรอะที่มันหนักกว่าเหล็กมีอะไรบ้างอะ อะไรอีกอะ
เปิดตารางธาตุ
เหล็กนี่มัน28ใช่ไหมฮะ28หนักกว่าเหล็กก็เยอะเลยครับมี
อืม
โคบอลต์ก็หนักกว่าเหล็กแล้วใช่ไหมครับนิกเกิล copper zinc นี่ก็เยอะใช่ไหมฮะ
อืม
โมลิบดีนัมอะไรพวกนี้ครับมีหลายตัวครับที่หนักกว่าเหล็กหลายตัวเลยใช่ไหมฮะ พวกนี้ต้องเกิดพวกนี้ต้องเกิด
ค่ะ
ในดาวฤกษ์ทั้งนั้นนะครับ ไม่งั้นทำไม่ได้สมมุติว่าอย่าง เอาแคลเซียมดีกว่า แคลเซียมนี่ทำยังไงครับถ้าสร้างแคลเซียมเนี่ย แคลเซียมนี่เบากว่า
สร้างแคลเซียมเหรอคะ
ใช่สร้างแคลเซียมเนี่ยครับ
ใช่ 40
แคลเซียมนี่มัน20ถูกไหมครับเนาะ mass ขนาดเนี้ย
20
mass ขนาดเนี้ยต้องเป็นนิวเคลียร์ฟิวชันใช่ไหมครับของธาตุที่เบากว่าฉะนั้น ดาวเนี่ยต้องดาวดวงเนี้ยหมายถึงดาวที่จะสร้างแคลเซียมได้เนี่ยครับ ต้องใหญ่กว่าดวงอาทิตย์มาก ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวขนาดกลางๆใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่ร่างกายเราอ่ะมีเหล็กมีแคลเซียมเนี่ยครับ แปลว่าอย่างน้อยอ่ะเราต้องอยู่ในระบบเราต้องเคยอยู่ในพื้นที่นะครับที่มีระบบดาวที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ มากกว่านี้เยอะต้องเป็นดาวพวกดาวยักษ์น้ำเงินนะครับ เป็น giant blue เนี่ยครับที่มันเป็นดาวยักษ์น้ำเงินแล้วมันเกิดเป็นซูเปอร์โนวาหลายๆรอบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างดาวดวงอาทิตย์เราเนี่ยมันน่าจะเป็นดาวฤกษ์สัก gen 3ในพื้นที่นี้ครับ เราถึงมีธาตุหนักอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกายเราได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถามว่าโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตแบบนี้ แบบเราเนี่ย ยากหรือง่ายในเวลา 1.3 หมื่นล้านปี 12,000 ล้านปีเนี่ย ไม่ง่ายเท่าไหร่อะครับโอกาสไม่ง่าย แล้วเราต้องมีระยะสงบนานพอใช่ไหมครับ ระยะสงบนานพอนะที่เราจะวิวัฒนาการจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งมีชีวิต แบบเราด้วย ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาอย่างเงี้ยคงไม่ได้เกิดง่ายนะครับแต่ว่า ถ้าเราเทียบกับ exoplanet ที่มันอยู่เราคิดว่าดาวฤกษ์ส่วนใหญ่มี exoplanet ใช่ไหม หรือไม่จำเป็นต้องเป็นดาวฤกษ์นะครับจริงๆเป็น ดาวแคระแดงก็ได้นะครับเป็นดาวนิวตรอนก็ได้เป็นหลุมดำก็ได้นะครับมันก็อาจจะมี exoplanet เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม
ทีเนี้ย ถ้าเราคิดถึงความมากมายของ exoplanet ที่เจอเนี่ยนะครับ มันก็คงเกิดความน่าจะเป็นแบบนี้ได้อยู่บ่อยเหมือนกัน คือไม่ได้เกิดง่ายแต่ก็เกิดได้ใช่ไหมครับถ้าเรามีดาว exoplanet มากพอ งั้นถ้าถามว่ามี intelligence แบบนี้ได้ไหมก็คงเกิดก็คงมีได้แต่มันคงไกลมาก ไกลจากเรามาก แต่ถ้าเกิดคำถามว่าในสิ่งมีชีวิตทั่วไปนะครับมันจะเป็นพวกอาร์เคียเป็นพวกแบคทีเรียเป็นพวกRNA ที่อาจจะมีสภาพเป็นเอนไซม์อะไรอย่างเงี้ยถามว่าเป็นไปได้ไหมอันนี้น่าจะเกิดได้บ่อย เนาะเกิดได้บ่อยฉะนั้นเนี่ยก็ถามว่ามีไหมก็คงมีครับเพราะว่าสมมติ RNA ที่มันเกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีอย่างเงี้ย ก็มีเยอะ จริงๆทำเป็น chemical reaction ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ ฉะนั้นก็จริงๆแล้วก็คงเกิดขึ้นได้บ่อยพอสมควรคงเป็นของที่มีทั่วๆไปนะครับ เพียงแต่มันอาจจะไม่อยู่ในระบบดาวของเราเท่านั้นเอง
อยู่ที่อื่น
แต่ก็ไม่แน่นะครับแค่เรายังไม่ได้ไปเห็นเท่านั้นเองดาวอังคารอาจจะมีก็ได้ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับแล้วคนที่เขาทำพวก astrobiologist เขาคิดว่าดาวอังคารก็คงมีมั้งในอดีตคงเคยมีน้ำ มีของเหลวไหลไปไหลมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีพวกแบคทีเรียหรืออาจจะมีอะไรที่มัน primitive กว่าแบคทีเรียที่เป็น archaean ที่แบบเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ สิ่งมีชีวิตที่มันแบบ
อืม
primitive มากๆเนี่ยเป็นไปได้ หรือใน ดวงจันทร์ของดาว ดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้ที่มัน มีของเหลวครับนะก็อาจจะเป็นไปได้ แต่สิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักเนี่ยครับอย่างน้อยต้องมีของเหลวเป็นองค์ประกอบฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นแก๊สเป็นองค์ประกอบได้ไหมเนี่ยเราไม่เคยเห็นที่เป็นแบบนั้นใช่ไหม หมายว่าแก๊สเป็นองค์ประกอบหลักแล้วกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่รู้เป็นไปได้ไหม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งมีชีวิตจะต้องมีของเหลวนะครับ มี liquid phase อยู่ร่วมด้วยฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมองหาระบบดาวที่มีของเหลวครับ
อืม
ถ้าตอบ คนที่ถามอันนี้ครับก็คิดว่ามีไหมก็คงมีมั้งครับเพราะว่า จักรวาลเรา เป็นอนันต์ใช่ไหมเชื่อว่าเป็นอนันต์ หรือเปล่านะหรือว่ามี boundary นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันคงใหญ่มากๆนะครับนี่โดยความน่าจะเป็นแล้วเนี่ยเป็นไปได้ที่จะมี